สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ก็วันนี้จะมาทำการ มารีวิวตัวละครตัวหนึ่งครับที่ผมอยากเล่นนานแล้วนะครับผมนะแต่ ก็เพิ่งจะทำสุ่มได้นะครับ แล้วก็ เล่นปั้นมานะ ตัวก็คือ ซันจินะครับผมนะ ตัวซันจิโอเคสำหรับคลิปรีวิวบาร์กี้คลิปที่แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมนะ โอเคสำหรับซันจิผมเวล 85 นะครับ ก่อนเล่นก่อนอัดเมื่อกี้ก็สุ่มได้ตัวหนึ่งนะ ก็เป็น 85 นะครับผม โอเค สำหรับซันจิเป็นสายหมัดสีเขียวนะครับผม สำหรับ skill ก็จะมี Concussor เหรอวะ นะครับกับ double bubble jump นะครับ สำหรับ skill ก็ไปรีวิวกัน ในเกมนะ เหมือนทั่วไปนะครับผม โอเคมาที่ tier นะครับ หรือว่า skill นะครับ ลักษณะ skill เมื่อเราอยู่บริเวณรอบธงของเรานะครับ เราจะได้เพิ่ม damage 30% นะครับผม ต่อมาเมื่อ ทีมของผมนะครับฆ่าได้นะครับผมเราจะได้ Attack 30% 10 วินะครับผมนะ โอ้เป็นตัวนี้เพิ่มแบบ damage เยอะจัดนะครับสำหรับ ลักษณะนะ ต่อมาครับผม เมื่อทีมเราแพ้นะครับ แพ้ธงนะครับ เราจะ ได้ speed เร็วขึ้น 30% นะครับผม ต่อมาครับ เมื่อ ในปาร์ตี้นะครับ เมื่อปาร์ตี้เรานะครับ ไม่ได้อยู่บริเวณธงที่เรายืนนะ หรือว่าเรายืนคนเดียวนะ แบบยืนธงตรงนั้นคนเดียวแล้วเราไปสู้นะครับ เราจะได้เพิ่ม damage นะครับ20% นะ Reduce Damage น่าจะครับ ต่อมา boost tier ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม Critical Damage 10% นะครับสำหรับสายหมัดทั่วไปนะ โอเค ซันจินะครับสำหรับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands.